จะสงสัยเรื่องเกี่ยวกับการใช้สบู่เหลวอนามัยเฉพาะที่ทำความสะอาดจะมีอันตรายบ้างหรือเปล่าคะ เพราะว่าเคยได้ยินมาว่าการใช้น้ำเปล่าล้างทำความสะอาด ก็สะอาดเพียงพอแล้วจริงหรือไม่อย่างไร เพราะว่าเป็นคนที่ใช้น้ำเปล่าธรรมดาแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจค่ะ
โอ้
ครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าการใช้น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าจะเรียนเสริมอีกอย่างก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับช่องคลอดเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดอะไรมากมายหรอกนะครับ
อืม
ผมเคยเรียนหลายครั้งว่าช่องคลอดนี่สะอาดกว่าปากมนุษย์นะ <laughs> เพราะช่องคลอดนี่ไม่ได้กินอะไรเข้าไป
อื มอืม
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าถ้าถ้าไม่สบายใจ
ครับ
นะครับอยากจะทำความสะอาดก็เพียงแต่น้ำเปล่านี่ก็ธรรมดาน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยนะครับน้ำสะอาดนี่ก็พอเพียงแล้วถามว่าเราไม่เคยแนะนำนะครับเราก็ไม่คิดที่จะแนะนำและวงการแพทย์นี่ไม่แนะนำให้ใช้สบู่ ให้ใช้สารเคมีเพราะว่าในช่องคลอดเนี่ยมันจะมีเราเรียกมีแบคทีเรียอยู่ชนิดหนึ่งแบคทีเรียนี้เป็นตัวสำคัญในการที่ทำให้คุณภาพของช่องคลอดหมายความว่ามันจะคอยปรับระดับความเป็นกรดด่างในช่องคลอดซึ่งจะเป็นการทำความสะอาดอยู่ในตัว
อ๋อครับ
ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราไปใช้สารเคมีหรือว่าใช้น้ำยาซึ่งเป็นสบู่เนี่ยนะครับแล้วไปล้างช่องคลอดเนี่ยจะเกิดเรื่องใหญ่เพราะมันจะไปฆ่าไอ้แบคทีเรียพวกนี้พอไปฆ่า
อืม
ค่ะ
แบคทีเรียพวกนี้ปุ๊บความเป็นสมดุลภายในช่องคลอดจะเสียไปเพราะฉะนั้นโอกาสที่ช่องคลอดจะถูกอันตรายจากเชื้อโรคอื่นเนี่ย
อ๋อ
มันจะมีโอกาสมาก นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ใช้พวกสารเคมีหรือสบู่เป็นประจำเนี่ยอาจจะติดเชื้อในช่องคลอดได้บ่อยกว่าคนที่ไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเราไม่แนะนำให้การล้างในช่องคลอดนะครับที่จะใช้สบู่หรือว่าหรือว่าสารเคมีแต่ถ้า
อืม ครับ
การอาบน้ำธรรมดาล้างนอกช่องคลอดเป็นการ ถูผิวหนังธรรมดานี่ก็เป็นเรื่องของการรักษาความสะอาด
ค่ะ
ความสะอาดภายนอก
ร่างกายโดยทั่วไป
แล้วถ้า
อ่า
นะครับ
ถ้าเกิดบังเอิญบางท่านยังไม่ค่อยมั่นใจ คืออาบน้ำล้างสบู่แล้วก็อาจจะใช้น้ำยาพวกนี้แต่ใช้แต่เฉพาะข้างนอก
ข้างนอกไม่มีปัญหาครับเพราะเหมือนกับการการใช้สบู่กับกับตัวเนี่ยนะครับเวลาอาบน้ำแล้วก็
ไม่มีปัญหา อืม ค่ะ
สระผมฟอกตัวนะครับก็ฟอกที่อวัยวะเพศก็ตรงไปตรงมาไม่มีปัญหาอะไร